สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมอยู่กันที่RAN ASIA นะครับผมคลาสสิก EP 2นะครับผมกับช่องวาซาเช่เช่นเดิมนะฮะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับผมได้ตัวดาบปิ้นมานะครับเดี๋ยวจะมาขอแนะนำนะครับผมให้ผู้เล่นใหม่หรือว่าใครที่ยังไม่ทราบรายละเอียดบางจุดเล็กๆน้อยๆนะฮะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาคุยรายละเอียดเรื่องดาบปิ้นนะครับผมให้เพื่อนๆทราบกันนะครับผมเผื่อว่าใครเป็นสาวกของดาบสายปิ้นเนี่ยนะครับผมก็จะได้มีข้อมูลนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนที่ผ่านมาเจอช่องผมนะครับผมก็ คิดถึงเกมเก่าๆนะเกมแลนนะครับผมอาจจะเคยเล่นดาบปิ้นมาก่อนนะครับผมแล้วเวลามันเกมนี้มันก็10 กว่าปีแล้วนะครับผมอาจจะหลงๆลืมๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็มาแนะนำคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเองผมก็ ไม่ได้ช่ำเรื่องดาบปิ้นมากนะครับผม นะครับข้อมูลอันไหนตกหล่นไปนี่ต้องขออภัยไว้ตั้งแต่ต้นคลิปก่อนเลย นะครับผมแต่ก็จะพยายามแนะนำหรือว่าพูดในสิ่งที่ตัวเองได้ลองเล่นแล้วก็รู้มาแล้วกันนะครับผมผิดถูกไงขออภัยไว้ก่อนเลยนะฮะ โอเคครับทีนี้เนี่ยเรามาทำความรู้จักกับดาบสายปิ้นก่อนนะครับดาบสายปิ้นเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีจุดเด่นนะครับผม ของเรื่องการ skill นะครับผมโดนคู่ต่อสู้แบบไม่มิดนะครับผมคือโดนเต็มๆนั่นแหละนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ย patch นี้เนี่ยนะครับผมบอกก่อนว่าค่าพลังงานเนี่ยมันไม่ได้เยอะ ขนาดนั้นนะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าวัด damage กันตัวเนี่ยนะครับผมดาบปิ้นมันก็กดใครไม่ลงเหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนหมัดพาวนะครับหมัดพาวมันแรงนะฮะอย่างนั้นมันสามารถกด คนเดียวได้นะครับผมอย่างธนูเด็กก็จะมี combo อะไรเงี้ยนะครับผม ก็สามารถกดบางอาชีพตายเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยคือดาบปิ้นเนี่ยนะครับผมมันไม่มี combo นะครับผม มันเป็น skill เดียวๆนะครับแต่ข้อดีของมันคือมันไม่มิดนะครับมันตีเข้าคู่ต่อสู้เต็มๆนะครับ นะครับ แนวทางการเล่นนะครับผมไม่เหมาะนะครับผมสำหรับการที่มาเล่นคนเดียวแล้วจะไปลงสงครามไม่ว่าจะเป็น war ห้องคอมนะครับผม FREE PK หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันกดใครไม่ตายนะครับผม damage บางทีมันยังไม่ถึงพันเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมันไปกันเป็นหมู่คณะเมื่อไหร่เนี่ยนะครับผมน่ากลัวอันนี้คือผมบอกไว้ก่อนว่าน่ากลัวมากนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูความน่ากลัวของดาบปิ้นเนี่ยนะครับผมใน war ต่างๆเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมขอแนะนำนะครับผม skill นะครับแล้วก็ อุปกรณ์สวมใส่เบื้องต้นของดาบปิ้นให้ เพื่อนๆทราบก่อนแล้วกันนะครับเผื่อใครมาเล่นแล้วเนี่ยจะได้มีแนวทางในการเล่นนะครับจะได้ไม่งงต้องไปงมอะไรเงี้ยนะครับผมก็ลองดูรายละเอียดของคลิปผมแล้วก็ลองไปปรับแต่งในแนวทางของตัวเองได้นะฮะ โอเคครับ skill เนี่ยนะครับผมเราต้องรู้ก่อนว่าอาชีพดาบเนี่ยนะครับผมมันจะไม่เหมือนอาชีพธนูนะครับผมไม่เหมือนอาชีพ ต่างๆอ่ะที่แบบว่ามีค่า status ปุ๊บแล้วจะใส่ อาวุธแล้วจะใช้ skill ของอะไรก็ได้นะครับมันแตกต่างกันนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดผมใส่ดาบพาวอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีผมไปใช้ skill Dex อย่างเงี้ยมันก็ใช้ไม่ได้นะครับอันนี้คือเพื่อนๆอันนี้ก็คือพื้นฐานนะครับ ที่อาชีพสายดาบเนี่ยมันมีแยกอาวุธออกมานะครับผมเป็นสายนั่นเองนะครับผมก็คือดาบกับมีดนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ <laughs> คอแห้งดื่มน้ำนิดนึง โอเคนะครับมาต่อกันนะครับทีนี้เนี่ย <coughs> skill ของดาบสายปิ้นเนี่ยนะครับผม ที่ผมได้ลองเล่นมาเนี่ยจะใช้นะครับผม skill เนี่ย107นะครับ117 127 147แล้วก็157นะครับผมก็คือตั้งแต่107ลงมาเลยนะครับตั้งแต่ skill นี้ลงมานะครับผมก็คือเอาเข้าไป สู้กับคู่ต่อสู้นะครับผมมันจะเป็น skill นี้ที่ผมเรียงไว้นะครับผมด้านซ้ายมือนะครับผม แต่ทีนี้เนี่ยการลง status เนี่ยนะครับผมของดาบปิ้นเนี่ยคือเพื่อนๆต้องค่อยๆลงนะไม่ใช่ว่าได้ point มาปุ๊บแล้วกดไปลงปิ้นรัวๆเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเพื่อนๆเนี่ยต้องเหมือนเดิมเหมือนกับอาชีพธนูที่ผม เคยทำ อาชีพธนูไปในการลง status เนี่ยหลักสูตรคล้ายๆกันนะครับก็คือเราต้องใส่ไม่ว่าจะเป็นแหวนชุดโกงปิ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเพิ่มค่า sprint มาเนี่ยนะครับผมให้เราใช้ point ได้น้อยที่สุดเนี่ยนะครับใส่เข้ามาก่อนที่จะลง status นะเพื่อนๆนะครับพอเราได้ skill เนี่ยนะครับผมที่มันค่าสุดยอดแล้วเนี่ยให้เราย้ายมาลงเลือดนะครับแต่ถามว่าพาวลงทำไมลงเพราะที่จะเอา buff นี้ครับ เพราะว่าของดาบอาชีพดาบเนี่ยนะครับผม buff ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะเพิ่ม พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาเพิ่มความแรงนั่นเองนะครับผมก็ต้องอัพพาวเข้ามาด้วยก็อย่าลืมใส่ของโกงแล้วกันนะครับโกง status นะครับผมก็ประมาณนี้นอกนั้นก็จะไปลงปิ้นหมดนะครับผมนะครับพอเราได้ skill 157ที่ขั้นสุดยอดแล้วเนี่ยเราค่อยย้ายมาลงเลือดนะครับผมเพราะว่า ดาบปิ้นเนี่ยมันค่อนข้างบางนะครับผมเราก็ต้องเพิ่มเลือดเข้าไปหน่อยแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับผม แล้วก็ต่อมาครับต่อมาคือ ช่องอื่นๆนะครับ ช่องอื่นๆเนี่ยนะครับผมเรา skill แรกตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นแบบตั้งรับตัวนี้นะครับผมก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมเต็มค่าสุดยอดนะครับ แล้วก็จะมีเลือดนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็ life speed ตัวนี้สำคัญนะครับ ทุก war ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็แต่ life speed นะครับผมต้อง buff ตลอดนะครับ นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสะบัดของสายดาบนะครับ จะทำให้ ตัวของ skill นะครับผมออกไวขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับมีแค่นี้เลยนะ skill มีแค่นี้นะครับผม โอเค ทีนี้เรามาคุยถึงเรื่อง buff กันบ้างนะครับ buff เนี่ยซ้ายมือผมใช้แค่นี้เลยนะครับผม 1-5 นะครับ อย่างที่ผมบอกอันนี้ก็จะเป็น buff พาวนะครับผมเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมอันนี้ life speed ก็ทำให้วิ่งเร็วนะครับ ตัวละครเราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็น buff ป้องกันนะครับ3ตัวเนี่ยนะครับผม3 4 5 ที่เมาส์ผมชี้อยู่ซ้ายมือนี้จะเป็น buff ป้องกันหมดเลยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย buff ป้องกันเนี่ย3อย่างเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับ buff ป้องกันตัวนี้เนี่ยที่เมาส์ผมชี้เนี่ยมันก็จะเป็นเพิ่มพลังป้องกันให้กับทีมนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มไล่ buff ให้ดูก่อนนะครับ เพื่อนๆลองดูค่า status ป้องกันผมนะครับผมตอนนี้ก็คืออยู่ที่ 202 นะครับเดี๋ยวผมลอง buff skill นี้ก่อนนะครับเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 233 นะครับผมแล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะ เป็น skill buff ที่เพิ่มพลังป้องกันให้ 18 นะครับผมตามตัวหนังสือสีเหลืองที่แจ้งอยู่เลยนะครับ แล้วก็ ป้องกันนะครับผมสิ่งผิดปกติไม่ว่าจะเป็นแบบพูดง่ายๆก็คือกันธาตุนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ นะครับพลังป้องกันจะเพิ่มมาอีกฮะเป็น253นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แต่ว่า skill ตัวเนี้ยนะครับมันจะเพิ่มป้องกันเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์เห็นไหมฮะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นหน่วยนะครับ ก็จะเป็น 10 นะครับผม นะครับผมนี่นะครับพลังป้องกันนะครับจาก 202 ขึ้นมาขนาดนี้ถือว่าเยอะนะ นะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็น buff นะครับทั้งหมดนะครับผมของดาบปิ้นนะครับที่เอาไว้ใช้ตลอดนะครับผม นะครับแต่จริงๆคือ buff ตัวนี้เนี่ยถามว่ามันมี buff กันธาตุของพระอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่าทีนี้คือมันมีป้องกันเพิ่มขึ้นมาอีก 18 หน่วยนะครับ ก็คือมันก็ต้องใช้นะครับผมโอเค อันนี้ก็คือจะเป็น skill นะครับผมคร่าวๆพื้นฐานแล้วกันนะครับผม นะครับแล้วก็ status นะครับเพื่อนๆก็ลองทำตามที่ผมบอกดูนะครับ เราจะได้มี point เนี่ยมาลงเลือดเยอะๆนะฮะเพราะว่าเลือดตัวนี้ของผมก็อยู่ที่ 2,003 นะครับผมไม่มี buff ไฟฟ้านะฮะ โอเค ทีนี้เรื่อง skill กับเรื่อง status ผ่านนะฮะโอเคครับ ต่อมาก็มา ดูถึงเรื่องอุปกรณ์สวมใส่นะครับ อุปกรณ์สวมใส่เนี่ยผมจะแนะนำเป็นสิ่งที่เราหาได้จากในเว็บก่อนนะครับผม นะครับ แต่ว่าของไหนที่ว่ามันราคาแพงนะครับ เพื่อนๆยังไม่สะดวกอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะซื้อหรือไม่ซื้อแล้วกันนะครับ เอาเราเล่นเอาตามที่เราไหวนะครับ ผมไม่ต้องไปดันสุดอะไรขนาดนั้นแล้วนะครับ เพราะว่าเวลาเราเล่นเนี่ยเราเล่นกับเพื่อนอยู่แล้วนะครับ ผมเราสามารถที่จะออก skill แล้วก็สามารถที่จะ ได้สกอร์อยู่แล้วนะครับประมาณนี้นะครับโอเคทีนี้เรามาคุยถึงเรื่องอุปกรณ์สวมใส่ก่อนนะครับแหวนนะครับผมเลือกอันนี้คือแล้วแต่นะถ้าเกิดใครมีกำลังก็ไปซื้อแหวนไฟฟ้าใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าแหวนไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะบวกเลือดมาค่อนข้างเยอะนะ นะครับผมถ้าเกิดใครมีกำลังนะครับแต่ถ้าเกิดใครเล่นแบบว่าสไตล์ชิลๆนะครับผมงบน้อยๆนะครับก็ใส่เป็นแหวนตัวนี้แทนนะครับผม แหวนตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็ drop ได้ตามมอนนะครับเวลาเราไปเวลอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะบวกป้องกัน4นะครับผมแล้วก็ค่าพลังงาน7นะครับผมใส่2วงนะฮะ โอเคครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมเลือกใส่เป็นต่างหูแพลตินัมนะครับผมก็บวกเลือดมาอีก15นะครับผม นะครับแล้วก็เด้ง85นะครับแล้วก็สร้อยเนี่ยนะครับเลือกใส่เป็นสีเหลืองนะครับผมเพราะว่าเราเป็นสายปิ้นนะครับเราต้องหาอะไรที่แบบว่ามันเป็นค่าพลังงานเนี่ยนะครับผมหาได้ก็ใส่เข้ามาเลยนะครับซึ่งสร้อยสีเหลืองตัวนี้มันก็จะบวกค่าพลังงานเพิ่มมา5นะครับผมนะครับก็เลือกใส่เป็นตัวนี้นะครับส่วนตัวอันนี้เนี่ยนะครับผมก็คือเราต้องซื้อโปรนะครับราคาก็อยู่ประมาณ400มั้งนะครับใครไม่มีกำลังก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่นี่คือ ราคาไม่สูงนะครับผม นะครับแล้วก็ส่วนตัว Head Guard นะครับผมก็หาได้จากในเว็บซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมก็แนะนำไปแล้วนะครับในการซื้อของเว็บนะครับเพื่อนๆลองย้อนเข้าไปดูในช่องแล้วก็ลองหาคลิปดูได้นะครับล่าสุดนี้ที่ผ่านมานะฮะ โอเคครับผมแล้วก็ เครื่องแต่งกายหน้ากากอนามัยอันนี้คือจะเป็นทับนะครับผมก็คอส จะบวกอัตรานะครับผมไอตัวเนี้ยคือดาบปิ้นมันไม่ต้องใช้อยู่แล้วอัตราเพราะว่า skill มันโดน 100% อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันได้เลือดไงนะฮะใครมีกำลังก็ซื้อนะครับผมราคาก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 1,600 แพงสุดก็น่าจะประมาณ 1,800 นะครับสำหรับแมสตัวนี้นะครับแล้วก็อุปกรณ์สวมใส่เนี่ยผมเลือกเป็น135นะครับจริงๆไม่ได้เลือกหรอก <laughs> มันเป็นของเขา นะครับก็แต่ว่าถ้าเกิดเป็นส่วนตัวไงผมก็เลือก135นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดผมลองถอดชุดออกแล้วอะเลือดผมจะเหลืออยู่ประมาณ 2,200 มั้งนะครับได้4ชิ้นนี้มาก็อัดเลือดขึ้นมาเป็น 2,300 นะครับเลือด100นี่มีผลนะเพื่อนๆนะครับอย่าลืมว่าเลือดเรามันแค่แบบ 1,000 2,000 เองอะมันไม่ได้เยอะมากนะครับผมก็135นะครับผม ก็บวกเลือดขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็อาวุธนะครับอาวุธเนี่ยดาบปิ้นผมแนะนำนะว่าเป็น ดาบตัวนี้เนี่ยน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าให้พลังงานเยอะกว่าตัวอื่นนะครับผมเพราะว่าดาบปิ้นเนี่ยส่วนมากที่ผมลองส่องดูในเซิร์ฟเนี่ยเขาก็จะใช้ตัวดาบตัวนี้กันค่อนข้างเยอะนะครับผมเป็นดาบไลฟาเวทนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยอุปกรณ์สวมใส่มีเท่านี้เลยนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆก็ลองดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับไม่ต้องตามผมทุกอย่างก็ได้นะแต่นี่คือเป็นแบบพื้นฐานคร่าวๆแล้วกันที่ผมเล่นแล้วก็อะไรเงี้ยนะครับ โอเคแล้วก็ส่วนชุดทับนะครับชุดทับเดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงนะ 200-300 ก็มีขายนะครับ คือราคามันคือ status อะมันเหมือนกันชุดทับอะนะครับผมแต่ทีนี้คือเรื่องความสวยความ rare อะไรเงี้ยแล้วแต่ละกันนะครับผมราคามันก็จะแพงขึ้นตามนั้นแหละแต่ถ้าเกิดใครซื้อชุดทับเก่าๆอย่างที่แบบอย่างของผมเนี่ยมันไม่มีแสงเห็นไหมแต่ถ้าเกิดเราอยากได้แบบมีแสงแบบให้ตัวละครเราแบบฟุ้งฟิ้งหน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดูนะครับเนี่ยมันก็จะมีเป็นออร่าขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับผม ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกใส่แล้วกันนะครับแต่ว่าค่า status เหมือนกันนะครับเสื้อก็จะเป็นถ้าเกิดเพื่อนๆดูเนี่ยนะครับ costume เนี่ยมันจะบวกป้องกัน5นะครับผมกางเกงหลบหลีก5อย่างเงี้ยครับผม มืออัตรานะครับผมแล้วก็รองเท้าเลือดนะครับผมบวก20นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น เซต ชุดทับนะครับชุด costume นั่นเองนะฮะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใคร มีกำลังนะครับผมจะซื้อทับเฟนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ ราคาก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วแต่คนขายเพราะว่าผมพยายามแบบว่าดูราคามาเงี้ยราคาแบบไม่ค่อยเท่ากันเลยนะบางคนก็ 2,000 บ้างนะครับบางคนก็ 1,800 1,900 อะไรเงี้ย นะครับผม 1,100 ยังมีเลยนะบางทีนะครับผมก็แล้วแต่จังหวะคนขายแล้วกันนะครับผมค่า status ก็จะบวกเลือดขึ้นมาอีก20นะครับผมซึ่งอันนี้ก็จำเป็นหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพิจารณากับตัวเงินที่ต้องจ่ายแล้วกันนะครับแต่ผมอยากได้ <laughs> นะครับผมอุปกรณ์สวมใส่มีเท่านี้นะฮะ โอเคประมาณนี้โอเคแล้วทีนี้มาแนะนำ skill นิดนึงนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะซึ่งตอนแรกอะผมไปจับดาบปิ้นน่ะ บ่อยมากนะครับเพราะว่าเราไม่เคยเล่นไงนะครับไอ้ skill 157อะนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมมันไงนะฮะคือปกติเนี่ยเวลาเราเล่นใน war ไฟฟ้าไอ้นัวๆเนี่ยไอ้ช่วงที่แบบว่าเราแบบมั่วๆนะฮะ เนี่ยอย่าง skill อะลองดูระยะนะผมใช้ skill 2นะครับ skill 3นะครับ skill 4เห็นไหมฮะคือผมไม่ต้องขยับตัวนะครับผมสามารถแบบ skill ได้แต่ถ้าเกิดเล่นจริงๆคือมันก็ต้องโยก skill แหละนะครับดึง skill แหละนะครับแต่ทีเนี้ยพอ5นะครับ ผมใส่ skill ไม่ได้นะครับผมเป้าหมายอยู่เกินไปอันเนี้ยคือมันจะทำให้เรายืนขาตายนะเวลาเพื่อนๆออก skill เนี่ยนะครับผม skill ของ157เนี่ยพยายามขยับตัวหน่อยละกันนะครับ ถ้าเกิดมันนอกระยะปุ๊บมันไม่เดินไป skill ให้นะ <laughs> นะครับมันยืนเอ๋อเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับที่ผมประสบมานะฮะ เราให้ดูอีกทีนึงครับ นะครับเนี่ยระยะมันได้หมดเลยนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ดึง skill นะครับแต่พอมาถึง157ปุ๊บมันออก skill ไม่ได้นะครับแล้วมันก็ไม่เดินไปหาให้เลยนะเพื่อนๆต้องโยกนะครับ โอเคประมาณนี้นะฮะสำหรับ ของสวมใส่นะครับผมแล้วก็ skill นะครับ status นะครับการลง status การลง skill นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือใครจะตามผมก็ได้นะหรือว่าใครมีแนวทางของตัวเองก็ได้แต่นี้คือผมมาคร่าวๆให้เพื่อนๆที่แบบว่า หาเซิร์ฟมาลงแล้วก็แบบว่าชื่นชอบอาชีพนี้เนี่ยนะครับผมก็แล้วแบบหลงหลงลืมลืมก็ลองเอาของผมเป็นฐานแบบตั้งแล้วกันนะครับผมแต่ว่าจะไปปรับใช้ยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับโอเคครับต่อมาทีนี้เนี่ยคือต้นคลิปเนี่ยที่ผมเปิดไปเนี่ยผมบอกว่าดาบปิ้นเนี่ยเล่นคนเดียวอ่ะมันเล่นลำบากนะครับผมเพราะว่า damage มันไม่ได้จ๋าขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดมันอยู่รวมกันเมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นตี้ที่น่ากลัวมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปนะครับผมของคุณเติ้งนะครับผมคุณเติ้งก็เป็นเพื่อนในกิลด์นะครับผมซึ่งเขาเป็นตี้ดาบปิ้นนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นแนวทางการเล่นแล้วก็จะได้รู้ว่ามันน่ากลัวยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็น war นะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟรี PK นะครับผมหรือไฟฟ้าก็แล้วแต่นะครับแต่ทีนี้ไฟฟ้าเนี่ยดาบปิ้นนะถ้าเกิดเรามีตี้มีพระอะไรเงี้ยคือมันสามารถเล่นคนเดียวได้นะมันสามารถเป็นตัวที่ปิดสกอร์ได้นะครับผมอันนั้นก็เล่นคนเดียวได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น war อะไรที่มันปั๊มยาได้อะนะครับผมดาบปิ้นไม่ควรไปคนเดียวนะครับผม อย่างน้อยๆต้องมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์ด้วยแล้วนะฮะอันนี้ก็คือแนวทางนะครับผมอ่ะโอเคครับทีนี้เนี่ย ดาบปิ้นเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ไปดูตัวกิจกรรมใหม่แล้วกันเป็นคลิปของคุณเติ้งที่เขาลง YouTube ไว้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ใต้คลิปผมให้ด้วยเผื่อเพื่อนๆคนไหนจะเข้าไปติดตามช่องของคุณเติ้งนะครับผมที่เป็นดาบสายปิ้นนะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับก็คือฟรี PK เนี่ยนะครับผมที่ผมเปิดมาเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเรากดปุ่มนี้ขึ้นมานะครับผมที่เป็นรูปโล่แล้วก็รูปดาบเนี่ยที่เมาส์ผมชี้นะครับผมพอเราคลิกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราไปที่เมนูฟรี PK นะครับผม คือกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่ผมจะให้ไปดูคลิปคุณเติ้งเนี่ยนะครับผมบอกก่อนว่ากิจกรรมเนี่ยเป็นกิจกรรมใหม่ที่ทาง G เนี่ยเขาอัปเดตเข้ามาได้ระยะหนึ่งแล้วใครที่ติดตามคลิปผมเนี่ยจะเคยเห็น War CDM ใช่ไหมฮะ ซึ่งรูปแบบในการ เล่นเนี่ยแนวทางเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เราไม่มีตี้นะครับผมคือถ้าเกิดเป็นCDM เนี่ยนะครับผมมันก็จะต้องเป็น กิลที่เราคัดเลือกเหมือนกับแบบว่าเฮ้ยเราคัดใครลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ถ้าเกิดคนไม่ได้คัดก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้เหมือนก็แบบกิลส่งตัวแทนไปแบบตีหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเกิดฟรี PK มันลงได้หมด แต่ว่า ถ้าเกิดเราอยู่ในตี้กันเนี่ยก็จะโจมตีกันไม่ได้นะครับผมมันคือฟรี PK ประมาณนี้นะครับผมระยะการเล่นก็อยู่ที่ประมาณ45นาทีนะครับโอเคนะครับ อ่ะทีนี้เราไปดูคลิปของคุณเติ้งกันแล้วกันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆใครที่อยากดูว่าเฮ้ยดาบปิ้นเนี่ยนะครับผมเวลามันอยู่รวมกันมันโหดขนาดไหนนะครับผมอ่ะ งั้นเดี๋ยวผม ให้ไปดูสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะเป็นยังไงฮะ เห็นคลิปไปแล้วนะครับเนี่ยแหละความน่ากลัวของดาบปิ้นนะครับผมถ้าเกิดมันมาเป็นหมู่คณะเนี่ยนะครับผมชนไม่ไหวนะ นับคือแบบว่า skill มันโดนเต็มๆคือมันไม่มิดอะนะครับผมเนี่ยแหละเป็นเอกลักษณ์ของดาบปิ้นนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครที่อยากจะไปดูดาบปิ้นต่อนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ช่องของ คุณเติ้งเนี่ยไว้ให้ใต้คลิปและเพื่อนๆก็ลองไปติดตามแล้วก็ไปลองดูคลิปดาบปิ้นของคุณเติ้งก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำเท่านี้นะครับผมข้อมูลจุดไหนที่ไม่ครบยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ